หน้าอกตัดแล้วแต่ว่าอวัยวะเพศยังเป็นอวัยวะเพศหญิงอยู่
ตัดแล้ว ใช่ใช่แต่ว่ามดลูกรังไข่ตัดออกหมดแล้ว
หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดตามน้องบูมเพิ่งดูเนี่ยบูมมีแฟนแต่ว่าเป็นกระเทย
ใช่ครับ
แปลงเพศยัง
แปลงหมดแล้วครับ
ที่บูมบอกว่าบูมไปสักมาตอนนั้นน่ะที่แอบแม่สัก
คืออันนี้ครับอันนี้
ตรงกลางเลยเหรอ
ใช่เพชร
ซึ่งตอนนั้นแม่ยังมีนมอยู่เลย
ใช่แต่ว่าบูมอะไม่มีนมอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนผู้หญิงนมแบบหน้าอกแบนอยู่แล้วโอเคก็เลยสักเพชรตรงนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ทำไมถึงสักเพชรวะ
ตรงนี้ คิดว่าอยากเมื่อก่อนโอซาคูเนาะมันก็ต้องเป็นเพชรเป็นตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยบูมก็เลยบอกพี่ที่เป็นช่างบอกว่าเอาทุกอย่างมารวมกันเลยแล้วจริงๆตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นปีกค้างคาวออกไปเพราะบูมชอบแบทแมนใช่ครับแต่ว่ามันไม่ได้
ครับ สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดอย่างที่บอกไปต้นปีแล้วนะตอนนี้ผมก็จะไปพูดคุยกับพี่น้องชาว brother ชาว sister นี่แหละนะครับที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นดารานักร้องนักแสดงหรืออะไรเลยแต่เป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็มีรอยสักที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกันวันนี้นะฮะผมอยู่ที่พราวคัพนะโชคชัย4เดี๋ยววันนี้ผมจะไปคุยกับน้องคนหนึ่งน้องคนนี้เนี่ยเคยออกมาหลายรายการแล้วล่ะชื่อว่าน้องบูมน้องบูมเนี่ยเป็นทรานส์แมนนะคืออะไรก็คือผู้ชายข้ามเพศนี่แหละเขาเกิดมาในร่างของผู้หญิงแต่ตอนนี้เขาเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้จะมาเจาะลึกเรื่องราวของบูมกันนะแล้วบูมนี่ยังโหยสักเต็มเลยมีลายโอสกูมีที่มาที่ไปอะไรต่างๆไปเลยสวัสดีครับ Tattoo Brothers คลิปนี้เราอยู่กับน้องที่หลงไหลในเรื่องของรอยสักและเป็นคนที่น่าสนใจเคยไปออกรายการอื่นมาแล้วนะมากมายแต่ว่าไม่มีใครที่เจาะลึกในเรื่องของรอยสักเขาน้องบูม
ครับ
ทรานส์แมนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอยครับ
ทรานส์แมนคืออะไรก็คือเกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละแต่ว่าแปลงเพศเป็นผู้ชายและทุกวันนี้เนี่ยบอกกันเลยนะพี่เจอบูมข้างนอกเนี่ยพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าบูมแปลงเพศมา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
คือบูมแม่งเหมือนผู้ชายมาก
<laughs>
นะเดี๋ยว part ในเรื่องของเมื่อชอบเรื่องรอยสักเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้บูมแนะนำตัวเองหน่อย
ครับก็บูมนะครับชนะชน ปราโมช ณ อยุธยาครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนเขามาติดตามจากไหนนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นพวกแบบเราสักเมื่อก่อนเนาะเป็นทอมก็เหมือนแบบอาจจะเป็นทอมคนแรกๆเลยที่สักเยอะขนาดเนี้ยเมื่อสมัย10กว่าปีที่แล้วอะครับ
<laughs>
ก็คงติดตามมาจากตรงนั้นด้วยแล้วก็พอตอนหลังมาก็เริ่มมีผลงานเกี่ยวกับแบบถ่ายแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ปอก็เลยคนก็คงมาติดตามจากตรงนั้นด้วย
ครับผม แปลว่าก่อนที่เราจะแปลงเพศมาเป็นผู้ชายเนี่ยตอนที่เป็นทอมเนี่ย
ใช่
เราสักมาอยู่แล้วถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
สักแบบออกแขนออกอะไรเลยป่ะ
ออกหมดเลยครับ
แล้วถึงมาแปลงเพศ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ถ้างั้นไม่ต้องย้อนกลับไปเว้ยตอนแรกเลยตอนที่เป็นทอมเนี่ยมันหลงไหลเรื่องรอยสักได้ยังไงงั้นน่ะ
คือ ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
ก็คือชอบอยากจะสักแต่ว่าตอนแรกเนี่ยที่บ้านก็ไม่อนุญาตก็เลยแอบแม่ไปสัก
ครับ
พอแอบแม่ไปสักก็เหมือนแบบเรานอนอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นตรงนี้แม่ถามทำอะไรมาบอกเพ้นมา 3 เดือนผ่านไปรอยเพ้นก็อยู่เหมือนเดิมจากนั้นเขาก็ไม่ว่าอะไรครับ
เออ เออ ณวันนั้นน่ะพี่คิดว่าการที่น้องจะสักอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วถูกต้องป่ะเพราะว่าเรายังเด็กอยู่ที่สำคัญต้องยอมรับว่าน้องเป็นผู้หญิงด้วยณตอนนั้น
ใช่ใช่ครับ
แม่งยิ่งยากเข้าไปอีกถูกต้องไหมกว่าจะได้รอยสักมาเนี่ยขอโทษนะพี่ถามใหม่ณวันนั้นเนี่ยคุณแม่รู้ใช่ไหมว่าเราเป็นทอม
ใช่ใช่ คือเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กบูมไม่ได้เคยคิดว่าตัวเองเป็นทอมแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าเป็นทอม
คือคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ ตั้งแต่เด็กก็คือ
คุณแม่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่แม่ก็จะซื้อพวกอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนเป็นเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตแบบเนี้ยแต่เมื่อก่อนจะเป็นแบบลายลายอุลตร้าแมน
เออ เออเออเออ
อะไรแบบเนี้ยทั้งนั้นครับไม่เคยที่จะชอบในบาร์บี้หรือไม่เคยที่จะชอบในแบบสิ่งที่ผู้หญิงเขาชอบอะ
แปลว่าคุณแม่เขารู้อยู่แล้วว่าเราอาจจะเกิดในร่างกายผู้หญิงแต่เราไม่เป็นผู้ชายคือรู้ตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กเพราะว่าบุมเป็นนักกีฬาเทควันโดตั้งแต่7 ขวบ
อ่า
คือเป็นนักกีฬาจริงๆนะครับไม่ได้เป็นแบบไปเรียนคือเป็นนักกีฬาเขาก็สนับสนุนทุกอย่างมาตลอด
เออ เออ สรุปไอ้เรื่องของเพศเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครอบครัวแม่งรับได้ตั้งแต่เราแม่งจำความได้เลยโอเคแล้วมันถึงจุดไหนวะที่น้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแปลงเพศดีกว่าวะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ จุดที่ บุมดูแลตัวเองได้แล้วก็คือหมายถึงแบบเรียนม.6 จบแล้วก็เริ่มเรียนมหาลัยก็เลยบอกแม่ว่าเนี่ยแม่มันมีแบบเขาไปฉีดฮอร์โมนกันแม่ก็ถามว่าต้องทำไงก็เลยบอกขั้นตอนไปว่าอ๋อเดี๋ยวต้องไปที่โรงพยาบาลนี้ไปพบจิตแพทย์กี่ครั้งกี่ครั้งถึงจะได้เข้าขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ สรุปก็คือเรื่องครอบครัวไม่มีปัญหาเลยแค่บอกว่าวิธีการทำยังไง
ใช่
และแม่ก็ช่วยเราต่างหากให้เราแม่งสำเร็จในสิ่งที่เราแม่งต้องการ
ใช่ครับก็วันที่บอกว่าจะตัดหน้าอกเนี่ยก็แค่บอกว่าเดี๋ยวจะตัดหน้าอกบอกวันศุกร์วันจันทร์ผ่าเลย
เออ
แม่ก็บอกอ๋อโอเคเดี๋ยวแม่จะได้ไปเฝ้า
เฮ้ยนี่เราไม่เป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครอบครัวเนี้ยไม่อยากเรียกว่าสนับสนุนเลยเรียกว่าเข้าใจแล้วก็ทุกอย่างที่เราต้องการเพราะเขารู้อยู่แล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเราทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่เขาแค่เป็นห่วงว่าแบบผ่าตัดมาจะเป็นอะไรไหม
เออ
จะเป็นขั้นตอนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเฝ้าตั้งแต่ยังไม่ผ่าจนผ่าเสร็จ
สำหรับการที่เป็นทรานส์แมนเต็มตัวอย่างเงี้ยนี่คือเต็มรูปแบบแล้วถูกต้องไหม
บูมยังไม่เต็มครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือพี่จิ๊บอาจจะเต็มแล้วใช่ไหมแต่
เออจิ๊บเคยออกรายการเรา
ใช่แต่บูมยังไม่เต็มเพราะบูมมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อตอนที่ผ่าตัดมดลูกรังไข่
ขอโทษนะ
ใช่
คือตอนนี้หน้าอกตัดแล้วแต่ว่าอวัยวะเพศยังเป็นอวัยวะเพศหญิงอยู่
ตัดแล้ว ใช่ใช่แต่ว่ามดลูกรังไข่ตัดออกหมดแล้ว
หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดตามน้องบูมเพิ่งดูเนี่ยบูมมีแฟนแต่ว่าเป็นกระเทย
ใช่ครับ
แปลงเพศยัง
แปลงหมดแล้วครับ
ก็คือเป็นผู้หญิงเลย
เป็นผู้หญิงปกติทั่วไป
โทษนะทำไมถึง อ่ะเรื่องความรักเราไปเจอกันมันก็คงจะมันเป็นสิ่งที่เราห้ามใจกันไม่ได้หรอกตอนแรกเลยที่เราชอบคือเราชอบผู้หญิงถูกต้องป่ะ
ใช่
แล้วอยู่ดีเราไปชอบกระเทยได้ไง
ก็เขาก็เป็นผู้หญิงนะพี่ เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายแม้แต่น้อยอ่ะคือบูมอ่ะไม่ได้ปิดกั้นนะสมมุติว่าวันหนึ่งบูมไม่มีแฟนเนี่ยพี่มาจีบบูมบูมอาจจะคุยกับพี่ก็ได้ถ้าถามว่าความชอบเลยแบบที่เรามองตั้งใจมองเนี่ยก็คือรูปร่างเป็นผู้หญิง
อืม ชอบผู้หญิงแต่ว่า
ใช่
character เราชอบ character ของเราเป็นอย่างนี้แต่ถ้าสักวันหนึ่งปุ๊บเราคุยถูกคอกันเราแม่งมีเคมีเหมือนหญิงชายกันอะ
ใช่ ใช่
มันก็โอกาสก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเพราะเราไม่ปิดกั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
เออเจ๋งว่ะ
แต่ยังไม่เคยนะไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายไม่เคยแบบคุยกับผู้ชายจริงจังไม่เคยแค่คิดเฉยๆว่าถ้าสักวันหนึ่งมันมีใครสักคนหนึ่งหรือว่าถ้าเราไม่มีแฟน
อืม ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ยังไม่รู้อะครับพี่ใช่
โอเค โอเค ผู้ชายที่แปลงเพศเป็นอย่างนั้นเป็นผู้หญิงไปแล้วเนี่ยมีเยอะไหมที่มาคบผู้ชายข้ามเพศอย่างบูมอ่ะ
เยอะ มากเยอะมากคือบางคนก็อาจจะยังไม่แปลงเพศเขาก็คบกันได้
อืม คุณคิดว่าอะไรมันคือเคมีที่ทำให้เขามาจูนกันวะมันคือนิสัยล้วนๆเลยใช่ไหม
คือบุมว่าอย่างแรก
พูดคุยถูกคอเออ
บุมว่าอย่างแรกเลยนะสิ่งที่ คบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วคิดอ่ะบุมแค่คิดว่าสาวประเภทสองอ่ะเขาอาจจะมีปมด้อยเรื่องแบบถ้าคบกับผู้ชายแล้วอ่ะเขามีลูกให้ไม่ได้แต่ถ้าคบกับทานอ่ะเราไม่ได้คิดว่าจะเรื่องมีลูกหรือบางคนอาจจะอยากมีลูก
ครับ อ่า อ่า เออ อ่าก็ไป adopt เอา
ก็ ใช่
ไปรับเลี้ยงเอา
รับเลี้ยงได้หรือว่ามีธรรมชาติก็ได้เพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ตัดมดลูกออก
อืมพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรามามองคิดในมุมของโลกที่เปิดกว้างนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นว่ะ
ใช่
มันคือไอ้ที่เราชอบกันมีความรู้สึกว่าแม่งมีเคมีที่ตรงกันมันก็จบแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
มันก็เลยมีคำว่า LGBTQ ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
เคลียร์ตรงนี้
ใช่
อ่ะมาถึงเรื่องรอยสักในตัวนี้สักอะไรบ้างนะเนี่ย
เยอะไปหมดเลยพี่ เอาตรงไหนก่อนดีครับ
โทษนะไหนๆก็ตัดนมออกแล้วโชว์ข้างในได้ไหม
ได้
อ่ะลุยเลยน้อง
แต่ไม่อยากนั่งเลยพุงมันห้อย
อ่ะงั้นยืนมายืนคุยกันมา สบายยังโอเคแล้วนะ
โอเคครับโอเค
อ่ะลายแรกที่บูมบอกว่าบูมไปสักมาตอนนั้นน่ะที่แอบแม่สัก
คืออันนี้ครับอันนี้
ตรงกลางเลยเหรอ
ใช่เพชร
ซึ่งตอนนั้นแม่ยังมีนมอยู่เลย
ใช่แต่ว่าบูมอ่ะไม่มีนมอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนผู้หญิงนมแบบหน้าอกแบนอยู่แล้วโอเคก็เลยสักเพชรตรงนี้
ใช่ ใช่ ใช่ตรงนี้
ทำไมถึงสักเพชรวะ
คิดว่าอยากเมื่อก่อนโอซาคูเนาะมันก็ต้องเป็นเพชรเป็นตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยบุมก็เลยบอกพี่ที่เป็นช่างบอกว่าเอาทุกอย่างมารวมกันเลยแล้วจริงๆตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นปีกค้างคาวออกไปเพราะบุมชอบแบทแมนใช่ครับแต่ว่ามันไม่ได้ก็เลย
เออ อ่า ครับ เพราะอะไรไม่ได้อะ
เหมือนตอนนั้นมันอะไรก็สักอย่างไม่ได้จำไม่ได้แล้วครับแต่ก็เลยเอาเป็นเพชรกับไอ้ใยแมงมุม
ก็คือเอาแค่เพชรอย่างเดียวไปก่อน ใยแมงมุมแทนที่ปิดแบ็กแมนก็เปลี่ยนใยแมงมุมแทน่เนี่ยก็คือแม่งประมาณนี้แม่งมีแค่ช่วงนี้อย่างเดียว
ใช่ ใช ใช่ ใช่
โอเค หูเจ็บนะ
โหฟันนี่สั่นอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนนั้นมันไม่ค่อยเจ็บพี่มันแบบเหมือนใจเราไม่เจ็บอ่ะ
รอดตรงอกเลยอ่ะ เออตอน ไปแล้วอ่ะ เออ
ใช่
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
19
อ๋อ19เพิ่งจบ
18นิดๆยังไม่19ด้วย
ตอนนั้นเข้ามหาลัยยัง
เพิ่งจบมหกเพิ่งจบมหก
เพิ่งจบม.6 ก็ซัดเลย
คือจบปุ๊บซัดเลยใช่
แล้วก็ ไม่บอกแม่
ไม่บอก เก็บตังค์ไปสักเอง
เก็บตังค์ไปสักเองอ่ะจากตรงนั้นปุ๊บบูมไปไหนต่อครับ
ครับ ก็อันเนี้ยครับ
มาตรงนี้ใช่ไหมเขียนว่า
ใช่เขียนว่าบูม
อ๋อ B O O แล้ว M อยู่ตรงนี้โหมันนูนเหมือนกันนะตรงนี้
ใช่ใช่ครับ มันนูนมันนูนนะเมื่อก่อนเนื้อมันเนื้อผู้หญิงเด็กๆอ่ะมันอ่อนมาก
เออ อ๋อ
แล้วพี่เขาค่อนข้างมือหนักด้วยอะไรเงี้ยใช่
เออเอออ่ะโอเคก็บูมมาตรงนี้นั่นไง
ครับ แล้วก็หลังเป็นสามเหลี่ยมแต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับมองไม่เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวดูหน่อย สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเออพี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกันว่ะ
ใช่ใช่มันไม่รู้ไปไหนเลยอยู่แถวแถวเนี้ยครับ
อ่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ ใช่ใช่
สามเหลี่ยมแปลว่า
ไม่มีอะไรครับอยากคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยอยากจะสักอย่างเดียวเซียน
<laughs> สามเหลี่ยมคือแปลว่าเซียนแล้วกันโอเค
<laughs> ใช่
อ่าสามเหลี่ยมอ่ะแล้วยังไง
แล้วก็เป็นหน้าผู้หญิงอันเนี้ยเป็นหน้าแฟนเก่า
เอ้ยโอ้โหหน้าแฟนเก่าแล้วแฟนใหม่เขาว่าไหม
ไม่ว่าครับ
อืมอืม
ทุกวันนี้มันก็เป็นเพื่อนกันอยู่
กับผู้หญิงคนนี้เหรอแล้วเราเป็นเพื่อนกับเขาไหม
ใช่ใช่ เป็น
อ๋อเหรออ่ะโอเคดีดี
เพื่อนกันใช่
happy happy
แล้วแต่ว่าจะสักทับไงพี่ไอคืออันใหญ่เนี้ยจะทับอันนี้
ที่เป็นมังกรที่เป็นหงส์
ใช่ครับ
ก็คือกะว่าจะทำเป็นชิ้นใหญ่ทับทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ยังทำไม่ยังไม่เสร็จนะ
ใช่ครับ
ยังเห็นหางหงส์ขึ้นไปตรงนี้เลยขนแล้วไอ้พวกนี้เขียนอะไรวะคำพวกเนี้ย
เนี่ยขึ้นมาถึงคอยังไม่เสร็จ ก็เนี่ยเหมือนไอ้สักเหมือนกันกับไอ้คนเนี้ย
มีคำเหมือนกันเลย
เนี่ยอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย
แล้วไอ้คนนี้นี่ยังมีอยู่ว่าลบหรือลบไปแล้ว
ไม่ลบไม่ลบอยู่ยังอยู่ยังอยู่เหมือนกัน
ยังอยู่เหมือนกัน แล้วเขาสักหน้าเราตรงนี้
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันท้าบอกว่า
เขาสักคำอย่าง เออเออ
ถ้าบูมอะกล้าสักหน้ามันอ่ะมันจะเป็นแฟนกับบูม
อ๋อเหรอ
เออมันท้าบูมก็เลยไปร้านสักเลยบูมก็สัก
แล้วก็จากตรงนั้นก็เลยเริ่มเป็นแฟนกัน
ใช่
อ๋อ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยนะ
7-8 ปีแล้วพี่ใช่
อ๋อโอเคอ่ะคำนี้มันเขียนว่าอะไรวะเดี๋ยวขอ Don't cry over the past Don't stress about the future
ใช่ ใช่
นะ Live in the present moment
อยู่กับปัจจุบัน ใช่ครับ
นะก็คือไม่ต้องไปร้องไห้เกี่ยวกับเรื่องอดีต
ใช่ไม่ต้องเครียดกับอนาคต
ไม่ต้องไปคิดมากเครียดมากเรื่องอนาคตอยู่กับณวันนี้ทำไมถึงชอบคำนี้
ไม่รู้สักเหมือนมันเฉยๆใช่
อ๋อมันจะสักคำนี้ <laughs> อยาก
ก็ ประมาณนี้ว่าแบบแต่จริงๆมันก็ดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเครียดเรื่องอดีตไม่ต้องใช่
อ่า มันเป็นความหมายที่ดีแหละเออเพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดขึ้นมาแต่อยากได้มันก็เลยต้องสัก
แล้วก็อยู่กับปัจจุบันใช่ครับ ไม่ไม่คือคุยกันแล้วว่าคำเนี้ยเดี๋ยวเราไปสักเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
อ๋อแต่ว่าที่จะได้กันก็แต่ตรงนี้แล้วล่ะที่เป็นแฟนกันโอเค
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะแล้วไงต่อจากตรงนั้นแล้วไปไหน
น่าจะเป็นอันข้างในเนี้ยครับ
ข้างในเขียนเป็นรูปอะไร
คือเมื่อก่อนอ่ะบุมเป็นช่างสักด้วยตัวเองด้วยแล้วแบบลองเข็มก็ลองกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เครื่องเหรอหรือว่าใช้แบบ
ใช่ใช้เครื่อง
เออ
แล้วก็มันก็เป็นโลงศพเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีรูปแอปเปิลมีแม่ชื่อแอปเปิล
เออ
ก็คือเละไปหมดอะพี่
สรุปก็คือไม่ประสบความสำเร็จกับการเป็นช่างสักสักคนอื่นเขาด้วยไหม
ประสบประสบประสบแต่ว่าสักตัวเองอะไม่สวย
อ๋อแล้วคุณก็ไปสักให้คนอื่น
ใช่
อ้าวแล้วทำไมอยู่ดีหยุดสักไปอ่ะ
ปวดหลังครับแล้วอันนี้แบบไม่ได้พูดแบบอะไรเลยนะคือบูมอะเป็นคนที่ชอบสักชอบงานศิลปะ
เออ ครับ
ทำได้ทำให้คนอื่นได้แต่ทำนานไม่ได้ใช่ครับ
ครับ เพราะมันเมื่อย
มันเมื่อย
อ่า
แล้วก็อยู่กับมันนานไม่ได้คือชอบเฉยๆแต่ว่าไม่ได้รัก
โอเคโอเค
ประมาณนั้น
แต่ทำได้ว่างั้นแต่ตอนนี้ทุกวันนี้ไม่สักละ
ใช่ครับ ไม่สักแล้ว
โอเคแต่ตอนแรกก็สักตัวเองแล้วก็เลยลบ
ใช่ ใช่ครับ
ก็หาลายโอสกูนี่มาปะทับไปโอเค
ใช่ครับ แล้วก็เป็นโอซากุมาเรื่อยๆอันนี้มีเจ้าหญิงจัสมิน
เออเพราะว่าเราชอบการ์ตูนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็แต่อันเนี้ยสักตัวเอง
เออเออเอาไอ้สมอเรือเนี่ยสักตัวเองทำไมเราถึงแม่งชอบงานโอสกูวะ
สามหมอใช่ บูมไม่ค่อยชอบอะไรใหม่ๆคือหมายถึงแบบมันก็ดูเก่าดีแล้วมันก็ดูไม่น่าแบบมัน
โอเค เข้าใจเข้าใจ
timeless ก็คือแบบไม่เป็นไปตามยุคตามสมัยอะไรเงี้ยคือของบูมบูมจะมีแต่แบบอย่างอันเนี้ยก็เป็นพวกเทพมีแต่อะไรที่มันแบบอยู่ได้ตลอดไปอะครับ
Born to Die ทำไมถึงเลือกลายนี้
ใช่
Born to Die
คือมันเป็นนาฬิกาทรายใช่ไหมพี่มันก็เหมือนแบบเราเกิดมาแล้วก็มีมาเต็มๆอ่ะ
เออ เออ
แล้วเราจะค่อยๆตายไปเรื่อยๆใช
คือไงคนเราสักวันหนึ่งแม่งก็ต้องตายเกิดมาแม่งก็ต้องมีตาย
่ ใช่ครับ
เสือดำทำไมถึงชอบเสือดำ
ตรงนี้มันว่างเฉยๆอะพี่แล้วมัน
ว่างเลยแปะ
ใช่มันพอดีก็เลยแปะเข้าไป
มันเป็นงานโอสกูอยู่แล้วก็เลยชอบก็เลยแปะเข้าไป
ใช่ ใช่ครับ
มีดไอ้ dagger นี่มีความหมายไหม
dagger นี่ก็มันจะมีเหมือนอาวุธอะครับคือเหมือนแบบเกิดมาใช่ไหมแล้วเราก็มีชีวิตอยู่แล้วเดี๋ยววันหนึ่งบางทีเราอาจจะต้องโดนทำร้าย
เออ เออ โอเคเออเออมาแล้ว
แล้วก็ลงหลักปักฐาน
เรื่องราวมาแล้วเออเออเออ
ลงหลักปักฐานใช่ไหมแล้วเราก็จะตาย
อ๋อนี่เป็นโรง
ใช่
แล้วไอ้อินซีเนี่ย
ตรงนี้ว่างเหมือนกันครับแต่ว่าคือบูมอยากได้สัตว์แล้วก็อาวุธแล้วก็ลงศพแล้วก็นาฬิกาแค่นั้นเลยคอนเซ็ปต์
ก็ เออ อ่าแล้วไอ้ story แม่งก็ไล่เรียงมาจนถึงตรงนี้โอเคเข้าใจสุดยอดเยี่ยมช่างคนเดียวกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ คนเดียวกันครับ
ใครทำครับ
คนเดียวกับไอ้แม็กก็คือพี่ปินเออเมื่อก่อนชื่อซินเนอร์อิงแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Golden Dagger ครับ
อ๋อโอเคแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้กลับไปหาเขาแล้วพอเปลี่ยนสไตล์ปุ๊บ
ใช่ ก็ทำอยู่บ้างครับอันนี้ก็เขา
ไอ้ที่อกเนี่ยที่
หมดเลยเนี่ยไออันนี้ก็เขา
ตอนนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
อันนี้คือนกอะไรวะนกฮูก
นกฮูก
ข้างหลังอะ
ข้างหลังพี่เต่า Freestyle Tattoo FST ครับ
โอเคทำไมไม่เอาให้เสร็จเป็นงานงานนะ
กลัวว่างพี่
<laughs> กลัวตัวว่าง
ใช่คืออยากให้มันเต็มเต็มไปก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บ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 เอาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อโอเคโอเค ทำไมถึงสั่งนกฮูก
ฉลาดอยาก
อยากฉลาดเหมือนนกฮูกโอเค
ใช่ เพราะว่านกอินทรีเรามีแล้วไง
อ่าตรงนี้เขียนว่า
ก็มีนกฮูก ตัวเนี้ยไม่เขียนว่า Family อันนี้สักเอง
เฮ้ย
จริงพี่มันหลายลายมากเลยนะตรงเนี้ยตอนแรกก็เป็นชื่อไอ้คนเนี้ยเป็นชื่อไอ้คนเนี้ยก่อนเล็กๆใช่ป่ะแล้วทะเลาะกันโมโหก็เลยเอาเครื่องสักกลับมาเขียนดอกบัวโง่ๆทับ
เชี่ยไม่เจ็บเหรอวะสักเอง เออ เออ
เสร็จแล้วก็วันนั้นก็ว่างอีกไม่มีอะไรทำก็เลยเปิดเครื่องสักมาสักตัวเองคำว่า Family
เจ็บปะ
ก็เจ็บนะพี่แต่ว่ามันไม่เจ็บเหมือนแบบเหมือนตรงเนี้ยมันก็เป็น
คือแม่งพักได้
ใช่
พักเราก็หยุดแล้วเราก็สักต่อ
ใช่แต่ยืนสักนะยืนแบบนั้น
อืมกี่วันรอบเดียวเสร็จเลยเหรอ
ยืนอย่างเงี้ย มันยังไม่เสร็จพี่มันเจ็บก็ตอนหลังพอมันเจ็บแล้วเลยก็เลยหยุด
แต่ว่าไอ้ family เนี่ยคือทั้งเซตเนี่ยรอบเดียว
ใช่
กี่ชั่วโมง
ไม่นานแป๊บเดียวไม่ถึง2 ชั่วโมง
เฮ้ย
คือมันดึงแล้วก็
นี่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
จบตรงนี้เรามาข้างนี้มั่ง
ข้างเนี้ยตอนแรกมันเป็นซูเปอร์แมนกับแบทแมน
เออเออ เออเอออันเนี้ยซูเปอร์แมนไม่ยังเห็นอยู่เลย
แต่อันเนี้ยบุม ไม่ชอบแล้ว
คืออยากให้ข้างนี้เป็น black work ไปเลย
คือ หน้าเนี้ยมันไม่สวยเลยอันนี้ไปสักช่างหนึ่งที่รังสิตแบทแมนก็เหมือนกันมันไม่สวยเลย
เออ เออเออแฟนอยู่นี่โอเค
ใช่ก็เลยเริ่มจากข้างล่างก่อนอันเนี้ยอาตักนะโม Tattoo
อ๋อ
ใช่ครับ
นโม Tattoo
ใช่แต่ว่าพอตอนหลังมาอาตักไม่ค่อยได้มากรุงเทพก็เลยก็ให้พี่ปินอ่ะคนเดิมอันนี้เป็นเฮดิสครับแล้วก็อันนี้เป็นซิลส์แล้วก็อันนี้เป็นโพไซดอนครับ
ก็คือเอาเป็น god ของกรีกไปเลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับแล้วก็พอ cover เดี๋ยวจะถมตามตรงเนี้ยให้หมดแล้วก็อันเนี้ยคืออาทีนา
อืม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 ทำไมเราถึงเลือกที่จะมีรอยสักของบรรดาเทพของกรีกไว้
ใช่ครับ อ๋อบุมชอบประวัติศาสตร์ยุโรปครับแล้วก็พวกโรมันกรีกโรมัน
อื ม อืม
ถ้าเลือกได้ใหม่ก็จะเอาเป็นทั้งตัวไปเลยครับ
ข้างหลังตอนนี้ก็รออยู่นะยังไม่เสร็จนะต้องขาเขอมีไหม
ใช่ ขาก็อันนี้ก็อาตักนะโมครับอันนี้งานประกวดที่ MBK อันนี้ก็สักตัวเองครับ
เฮ้ยโอเคนะ เฮ้ยโอเคนะเว้ย
ว่าง อันนี้ก็ว่างสักตัวเองสักตัวเองสักตัวเอง
เออ เฮ้ยโอเคเลยเฮ้ยทำไมเลิกสักไปอะทุกวันนี้จริงๆก็สักให้เพื่อนได้เลยนะสบาย
สักตัวเอง สักได้ครับที่เครื่องอะไรก็มีครบทุกอย่างแต่ว่าเมื่อยครับ
ๆเมื่อยแล้วก็อยู่กับมันนานๆไม่ได้
ใช่อันนี้ก็คิรินเพราะว่าจริงๆวางโปรเจกต์ขาเนี่ยจะเป็นญี่ปุ่นอิเรซูมิหมดเลย
พี่ถามหน่อยนะมันเกี่ยวไหมว่าความที่เรามีความรู้สึกว่าการที่เราสักเยอะอะมันจะมีความแมนมันจะมีความเกรงขามมากกว่าก็เลยชอบ
ไม่ เพราะสักมาตั้งแต่ใช่สักมาตั้งแต่ยังไม่มีมันยังไม่มีใครข้ามเพศเลยอุ้มสักมาตั้งแต่18นิดนิด19
คุณคิดว่ามันคือศิลปะล้วนๆอืม ก็คือชอบจริงๆว่างั้นเถอะโทษนะคุณอย่างเงี้ยคุณกินแค่ฮอร์โมนถูกต้องไหม
ใช่ครับ ไม่ได้กินครับเป็นการฉีด
ฉีดฮอร์โมนเหรอฉีดบ่อยไหม
ใช่ ฉีดเพื่อการรักษานะไม่ได้เป็นฉีดเพื่อแบบเพื่อเล่นกล้าม
การรักษาหมายความว่า
คือจากผู้หญิงมาเป็นผู้ชายเนี่ยมันคือการรักษาเราอยู่ดีๆเราจะไปข้ามเลยไม่ได้เราจะต้องปรึกษาจิตแพทย์เพราะฉะนั้นมันเป็น process ของการรักษาให้ตัวเองอ่ะเป็นผู้ชาย
โอเคก็คือเหมือนกับให้ข้างในของเราอ่ะกล้ามเนื้อต่างๆให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพื่อเปลี่ยนจากผู้หญิงเนี่ยให้มาเป็นผู้ชายถูกต้องไหม
คือมันไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อเลยครับพี่ปอมันจะไปเกี่ยวกับโครงสร้าง
เออเหรอ เช่น
ก็โครงหน้าหนวด
อ๋อมันฉีดกันได้ด้วยเหรออ๋ออ๋อฮอร์โมน
ฮอร์โมนครับฮอร์โมนใช่มันจะไปเปลี่ยนพวกโครงสร้างเราเช่นบางคนเคยมีสะโพกสะโพกมันก็จะเปลี่ยนคือไขมันมันจะหายไป
ฮอร์โมนต่างๆโอเค อ่า คุณรู้ไหมไอ้ตัวยาที่ฉีดเข้าไปมันคืออะไรวะ
สเตียรอยด์ครับ
มันคือสเตียรอยด์ถูกต้องไหม
ใช่คือเทสโทสเตอโรน
แต่ว่าอยู่ในการควบคุมของแพทย์
ใช่ใช่ครับ
โอเคเข้าใจแล้วสรุปก็คือการที่คุณฉีดเข้าไปยังไม่ต้องแปลงเพศแค่ตัดหน้าอกออกเล่นกล้าม
ใช่ ใช่
ยากกว่าผู้ชายปกติเล่นไหม
โอ้โหยากมากผมเล่นมาตอนแรกเล่นไปปีครึ่งแล้วก็หยุดตอนโควิดเพราะยิมปิด
ครับ
ตอนนี้เพิ่งกลับมาเล่นได้2 เดือนนะครับ
เฮ้ยแต่ปีครึ่งจากเป็นหุ่นปกติเลยเหรอหุ่นที่ไม่เล่นกล้ามเลยก็
แก๊งเลยผอมแก๊ง <laughs> ผอมแบบหนัก45
นี่เรานี่หุ่นดีกว่าทุกคนทีมงานที่ทุกคนเลยนะ ที่แม่งเกิดมาชายแท้เนี่ยแต่ละคนที่แม่งพุงพุ้ยมาเลย
<laughs>
<laughs> เป็นทอมปกติเลยไม่ได้แปลงเพศไม่ได้ตัดนมออกไม่ได้ฉีดฮอร์โมนเนี่ยเล่นกล้ามอ่ะจากผู้หญิงกันจะให้เล่นกล้ามเป็นอย่างนี้ได้ป่าวะ
ได้
ได้เหมือนกัน
มีหลายคนมากที่ตัวใหญ่กว่าบูมอีกมีเขาทำได้
คือแม่งแบบซิกแพคขึ้นเลย
ใช่
อ่ะผมว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพราะว่าอย่างที่เราบอกกันแหละปีนี้เนี่ยผมก็จะพาไปรู้จักนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหอ่ะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอดารานักแสดงนักร้องมาเยอะแล้วผมว่าอยากจะมาหาบุคคลที่น่าสนใจเป็นพี่น้องที่รักรอยสักเป็น tattoo brother tattoo sister เหมือนพวกเราเนี่ยแหละที่รักรอยสักเนี่ยแล้วก็จะมาพูดคุยกันเอ้ยที่มาที่ไปของเรื่องราวของเขาว่าแล้วก็ที่มาที่ไปของรอยสักของเขาแล้วก็น้องบูมเป็นอีกหนึ่งคนนะที่น่าสนใจที่ผมก็เลยจัดมาให้ใครก็ตามเนี่ยที่คิดว่าเฮ้ยเรื่องราวตัวเองน่าสนใจแล้วก็รักในรอยสักส่งเข้ามาเลยครับส่งเข้ามานะใน Facebook ของเรานะ Tattoo Brothers สักแต่พูดนะแล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะลองคัดดูว่าเอ้ยคุณแม่งน่าสนใจรอยสักน่าสนใจว่ะแล้วเราก็จะไปหาคุณนะโอเควันนี้ขอบคุณบูมมากๆ
ครับพี่ปอ
ก่อนบูมจะไปพี่อยากให้บูมฝากถึงน้องๆอ่ะที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นอย่างบูมเนี่ยนะการเตรียมตัวนะถ้าเกิดคิดว่าเราพร้อมแล้วที่เราจะข้ามเพศเนี่ยเป็น
อ๋อ
transman เนี่ยการเตรียมตัวความคิดต่างๆเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างแรกเลยนะครับเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อนคือหมายถึงว่าไม่ต้องไปรบกวนเงินจากที่บ้าน
ครับผม
เพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะมาก
เท่าไหร่
คือตีเป็นค่าฉีดฮอร์โมนนี่ก็คือตกว่าสมมติเดือนละพันละกัน
อ่ะตีไปเดือนละพันนะ
เดือนละหรือ2 อาทิตย์พันหรือเดือนละ2,000
โอ้โหเหรอตลอดชีวิตจะต้องทำอย่างนี้
ครับ ตลอดถึง 60ครับ
ถึงอายุ60เพราะหลัง 60ไปแล้วไงวะมันไม่ต้อง
ใช่ ก็ไม่ต้อง take แล้วเพราะว่าฮอร์โมนมันไม่ผลิตแล้วฮอร์โมนเพศ
อ๋ออ่ะโอเคแล้วผ่านมเท่าไหร่
ครับ ผ่านมก็ตีไว้สักแสนถึง120,000อะครับ
100,000 ถึง 120,000
ใช่
แล้วเนียนกริบอย่างนี้เลย
แล้วแต่คน
เหรอแล้วแต่โครงสร้าง
เพราะ ใช่แล้วแต่โครงสร้างแล้วแต่ตอนจะไปผ่าของแต่ละคน
อ๋อว่าโครงสร้างนมเราเป็นยังไง
ใช่
ร่างกายเราเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเล่นกล้ามอีกนิดแม่งก็จะดูผู้ชายยิ่งขึ้นถูกต้องไหม
ใช่ ใช่
อ่ะโอเคเอาจูออก
แล้วก็ มดลูกรังไข่
เออไม่เอาจูออกจูเข้า
<laughs> เอามดลูกรังไข่ออกก่อนก็ประมาณ120,000ถึง140,000ครับ
เออ อ่ะตรงนี้ process นี้เขาบอกนานนี่
ก็ของบูมก็ไม่นานเท่าไหร่
ก็คือเอาออกก็แปลว่าเราไม่สามารถมีลูกได้ถูกต้องไหมแล้วมันก็จะตัดฮอร์โมนบางส่วนที่
ใช่ครับใช่ ใช่
เราผลิตฮอร์โมนผู้หญิงออก
ใช่
ตรงนั้นก็คือหลักแสนเหมือนกัน
ใช่หลักแสนเหมือนกัน
แล้วพร้อมแล้วเอาจะเอาอวัยวะเพศเข้าไปเนี่ย
น่าจะประมาณ4-5 แสนอยู่ครับ
โอ้ยเสร็จเป็นล้านนะ
ใช่เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านครับ
เออ
เป็นล้านเลยแล้วก็ไม่รวม cost ต่างๆการตรวจเลือด maintenance ร่างกายหลายอีกหลายอย่างมากๆอะครับที่เราจะต้องทำ
ขอโทษนะสมัยนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือเขาตัดกล้ามเนื้อคุณไปถูกต้องป่ะกัดเนื้อไป
ใช่
แล้วไปทำเป็นอวัยวะเพศ
ใช่
แล้วมันสามารถที่จะแข็งตัวได้โดยมีเส้นประสาทโดยตรงเลยถูกต้องไหม
คือเส้นประสาทเนี่ยทำให้รู้สึกครับแต่ไอการแข็งตัวได้เนี่ยมันคือซิลิโคน
อ๋
ใช่เป็นซิลิโคนที่สามารถอ่อนได้แข็งได้
ซิลิโคนสามารถอ่อนได้แข็งได้ด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่แบบที่พี่จิ๊บเคยเล่าให้ฟังก็คือเหมือนแบบมันเป็นแท่งซิลิโคนที่อ่อนได้คืออ่อนตัวแต่ว่าไม่ได้อ่อนมาก
แล้วจะแข็ง อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ากดปุ่มปุ๊บแม่งแข็งไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
มันคือไอซิลิโคนไอตัวนี้แหละที่มันเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆระหว่างแข็งกับอ่อนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ฉี่ใช้ฉี่ตรงนี้ได้เลย
ฉี่ได้
แล้วก็ประสาทสัมผัสได้หมด
รู้สึกทุกอย่าง
ปกติเนี่ยเวลาเราเป็นทอมเรามีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยเราก็เอาแบบไม่ได้ลามกนะเว้ยแต่ทุกคนอ่ะก็คงรู้แหละ
เออใช่
ก็ใช้ลิ้นใช้นิ้ว
ใช่
แล้วพอมีอวัยวะเพศแล้วใช้จูไปเลยปะ
คือจะบอกว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่จะพูดว่ายังไงดี
อ๋อ sex toy มี sex toy อีก
คือมันไม่ได้เชิง sex toy ครับมันเหมือนเป็นอุปกรณ์การทางการแพทย์ที่เราสามารถเนี่ยใช้ฉี่ได้ใช้มีเพศสัมพันธ์ได้
เอ อ
ใช่คือ
โดยไม่ต้องผ่า
texture ของมันเนี่ยเหมือนกับของจริงเลยแต่ราคามันจะสูงนิดนึง
ผมบอกไว้เลยนะว่าที่อันนี้นี่ไม่ว่าจะกะมานั่งขำนั่งอะไรนะผมมั่นใจว่าหลายคนจะไม่เคยรู้
ใช่ใช่
ผมเองเนี่ยไอ้น้องตากล้องเนี่ยน้องฝึกงานเนี่ยพยักหน้าอะไรมึงรู้ไหมเคยรู้มาก่อนไหม นั่นไงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะพวกเราก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีความรู้สึกดูแล้วเราไม่สบายใจไม่ชอบที่จะฟังไม่อยากจะเปิดรับอะไรสิ่งใหม่ๆแล้วก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันแต่ผมมีความรู้สึกผมอยากจะ
ครับ
present ให้ทุกคนได้รู้กันนะเพราะว่าพวกเราคือคนที่รักรอยสักเหมือนกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากน้อง thank you มากเลยขอบคุณครับและอีกนิดนึงนะขอบคุณสถานที่มากๆกาแฟโคตรอร่อยพราวครับ
ครับ
โชคชัย 4 มาได้เลยเดี๋ยวคุยกับน้องก็เสร็จก็จะไปดื่มแล้วเพราะว่าช่วงนี้ยังไงก็แมสยังต้องใส่กันอยู่นะครับเดี๋ยวพอคุยกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะไปดื่มกันนะพราวครับโชคชัย 4 ที่นี่มา hang out กันมาคุยกันขอบคุณมากนะฮะพราวครับอ่ะเจอกัน bye